สวัสดีครับ ผมนักเรียนเดินเรือปฏิวัติกองเงินนะครับ เข้ารับการศึกษาที่ศูนย์ฝึกพาณิชย์นาวี ตั้งแต่ปีการศึกษา 2550 เกรดเฉลี่ยจบมาก็ไม่มากไม่น้อยจนเกินไปครับ 2.30 และผมก็ต้องขอขอบคุณบริษัทไทยออยล์เป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่เปิดโอกาสให้ผมได้เข้ารับการฝึกภาคทะเลในครั้งนี้นะครับ ซึ่งเป็นระยะเวลาร่วมๆมา 1 ปีนะครับ ซึ่งเนื้อหาเกี่ยวกับการฝึกนั้นก็จะประกอบไปด้วย การบำรุงรักษาเครื่อง ต่างๆนะครับ ก็เป็นเครื่องจักรใหญ่เครื่องจักรช่วยต่างๆ ก็เช่นว่าปั๊ม มอเตอร์ เครื่องกำเนิดไฟฟ้า เครื่องแยกน้ำมัน เพอร์ไฟ กว้าน หางเสือ และก็อะไรอะไรต่อมีอะไรอีกมากมายนะครับ รวมทั้งหน้าที่ความรับผิดชอบของนายยาม ในระดับต่างๆอีกด้วยนะครับ